เพราะผมจำได้ว่า แค่ปิดตา องค์เดียวก็เกินแล้ววันนั้นน่ะที่ผมซื้อ ถุงเนี้ยสองหมื่นเพราะปิดตาองค์เดียว นี่ นะครับแล้วปิดตาเนี่ยห่อกับนี่ถุงผ้าเก่ามาเลย
อืมโอ้โห กึกเลยพี่
อันนี้กองกระสาบแสดงว่าอันนี้เป็นถุงที่ใส่เหรียญมาคือตรงเนี้ยแท้ทั้งหมด
อ๋อ โอเค
แล้วตอนนี้เหรียญขวัญถุงหาไม่ได้แล้วด้วยแต่ผมเห็นว่าเหรียญเนี้ยจะเก๊เหรียญนึง
อืม
คือแม้เปิดกล่องมาผมไม่เห็นพระเลยพี่เชื่อไหม
อืม
ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ยผมมองสายตาแวบหนึ่งผมยังรู้เลยว่าอาจจะเก๊แต่เก๊จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง อ่าในกลุ่มแฟน สันขันขวานเหมือนกันก็คือผมกดเข้าไปดูในกระทู้เลยแล้วกระทู้นี้มันลบไปแล้วแล้วผมก็เลื่อนไปเจออีกอันหนึ่งต้องบอกว่าผมมันไม่ได้เข้าไปดูแลในเพจนี้เท่าไหร่ อ่ะใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพจอะไรผมก็เข้าไปคุยกันได้ อันนี้เป็น รูปหล่อพระเงินเวลาพี่ๆลงอ่ะพี่ๆลงพระเห็นไหม
อืม
อ่าแล้วพี่ๆก็เอาไลฟ์ผมเนี่ยไปเทียบ
อืม
มันก็คือดีงาม
ใช่
อ่านะคือดีงามนะครับแล้วเวลาพี่เทียบมาแบบเนี้ย พี่ว่าอันเนี้ย กับอันเนี้ย มันมันเก่าเหมือนกันไหมก่อน เนี่ยอันเนี้ยกับอันเนี้ยมันเก่าเหมือนกันไหมก่อนเออ ผมก็เลยเม้นไปว่า มันผมไม่ผมไม่บังคับให้เชื่อหรือโน้มน้าวให้เชื่อ ผมก็เลยเม้นไปว่า เวลาถ้าพี่อยากรู้อ่ะให้พี่ เนี่ยลองลงรูป ที่เอาพ่อเงินองค์เนี้ย
อืม
กับพระพ่ออิ่มมาวางคู่กัน
อื
แล้วลงมาแล้วลงมาในกระทู้
ม อืม
ใช่ไหมครับเพราะเวลา พี่ๆลงมาแบบเนี้ยเห็นป่ะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะเราก็คิดว่าเอ้ยแบบนี้มันเหมือน
อ่าใช่
แต่ถ้าพี่จะให้แน่เนี่ยตอนที่พี่ถ่ายใส่มืออ่ะ พี่ไปเอาพระหลวงพ่ออิ่ม คู่กับหลวงพ่อเงินแล้วก็ถ่ายแล้วก็ลงในกลุ่ม
อืม ใช่
ผมไม่ต้องมันจะไม่มีคำพูดเลยแล้วพี่อ่ะจะถึงบางอ้อเลย ผมพยายามแนะนำเทคนิค ให้ไปปฏิบัติ ผมไม่ใช้คำว่าบังคับให้เชื่อ หรือโน้มน้าวให้เชื่อ แต่ผมให้วิธีการปฏิบัติที่พี่ๆเพื่อนๆจะสามารถไขข้อข้องใจหรือดูพระได้ โอเคไหมครับอ่า นี่ถ้าใครอยากจะดูพระเครื่องชมพระเครื่อง
พี่ดู
เอาว่าให้เก่าอ่ะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างเถอะ
ใช่
เอาให้เก่าไว้ก่อน
สมเด็จมีเก๊มาเป็นร้อยร้อยปีจริงไหมครับ
ไม่จริง
ไม่จริง
อ่า บอกได้เลยว่าไม่จริงอ่ะอย่างนี้เนี่ยชัดเลยว่านี่ เพื่อนๆว่าเก่าเท่ากันไหมเอา
อย่างนี้เก้าเท่ากันไหมครับ
อ่ะผมถามว่าเนี่ยเพื่อนๆมองปุ๊บรู้ไหมว่าอันเนี้ย เก่ากว่าอันนี้ ใช่ไหมก็เหมือนคนอายุแปดสิบกับคนยี่สิบอ่ะ
เหรียญเก่ากว่าซ้ายเก่ากว่าไม่เท่าครับ
เนี่ยพระแท้กับพระเก๊ก็ดูแค่เนี้ย
พี่เก่าบอกซ้ายแก่กว่าครับ
อืม เห็นไหมครับนี่แค่นี้เองจริงๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
ได้
อ่ะนี่
อืม
อันนี้ อ่ะกับอันนี้ เข้าใจได้ไหมว่าอันนี้เก่ากว่าอันนี้
เก่ากว่าสองพันห้าร้อยก็ก็สบายใจได้ไม่เก๊
อ่ะใช่หลักเกณฑ์หลักการนี้ใช้ได้เลยเก่ากว่าสองพันห้าร้อยก็สบายใจได้
สายเก่า ดูแค่นั้นจริงๆเหรอพี่จิวเฉย
ลองดูก่อนครับว่าถ้าดูแค่นั้นใช้ไม่ได้
ๆอ่า
อ่ะแล้วมาบอกผม
ค้างเปล่าครับปกตินะพี่
ค้างครับวันนี้ไม่ได้กลับบ้านครับ
ผมมาเที่ยวลาวยังมีพระเก๊ของไทยมาขายที่นี่ด้วยครับ
ครับ ก็พี่ไปเที่ยวตอนนี้ไงแต่ถ้าพี่ไปเที่ยวเมื่อร้อยปีที่แล้วอ่ะ
ใช่
ไม่มีพระเก๊จากไทยไปขายที่นั่นแน่
ใช่
เพราะว่าพี่ไปเที่ยวตอนนี้ก็คือมันเที่ยวหลังจากที่มีพระเครื่องเล่นหากันแล้วไงพี่บอกว่าแค่นี้จริงๆเหรอพี่ลองทำดูถ้าไม่จริงแล้วมาคุยกัน อ่าสงสัยต้องทำก่อน นะครับ
องค์ซ้ายผิวแห้งกว่าครับ
วันนี้มีกล่องสุ่มเด็ดๆไหมครับพี่ประพันธ์
โอ้โหนี่ผมผมมาเตรียมมาให้เลยเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าที่บ้านการเตรียมพระมาวันนี้ง่ายมากเลยอะ
อ๋อ ง่ายไง
แค่แค่หยิบขึ้นมาเลย
หยิบขึ้นไปเลย
เพราะอะไรรู้ป่ะก็ก็ก็กล่องแบบนี้ก็คือกล่องที่เราเหมามา
ใช่พี่เอาเอา
โอ้โหแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูด้วย
อืมดูหน่อยได้ไหม
เพราะว่ากล่องแบบนี้ไม่ได้เขียนทุนไว้ด้วยไง
เอาแล้ว
รู้ป่ะทำไมเราถึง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 ห่วง
ทำไม
เพราะเราว่ายางรัดมันดีไง
ใช่
แต่ถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าพระไม่ค่อยแพงเนี่ยไอคนเก็บพระผมมันจะรัดไม่ค่อยดี
อืม อ่าใช่
อันนี้มันรัดดี
จะใช้ยางเล็กๆไง
เออใช่ป่ะถ้าเกิด
ใช่
เนี่ยคุณภาพยางเนี่ย
จริงพี่จริง
เออ อ่ะดูหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โห มันต้องดีแน่แหละแน่ดีแน่นอนอ่ะเนี่ย
อือหือ
วัดใจกันเลย
หาวัดเลยเหรอ ฮะ
วัดใจกันเลยมาเลยพร้อม ศิลปะเสมาปีสองพันห้าร้อยนิยมสร้าง พี่คิมตอคิมดอตง
อ้าวสวัสดีครับเฮียคิมนะครับ
สุดยอด
อ่า เฮียคิมก็คนก็ชอบไปดูนี่ไงเรื่องความรู้เรื่องปืนไง
อ
เฮียคิมก็จะไลฟ์ความรู้เรื่องปืน
ื ม
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเฮียคิมเนี่ยเป็นนักสะสมพระเครื่อง เอาว่ามือใหญ่ ของมหาชัยอ่ะ
อืม
อ่ะ หนูหนูไม่ทันหนูลองไปดูก่อนก่อนที่เฮียเขาจะมาให้ความรู้เรื่องปืนน่ะเฮียแกเก็บพระสวยๆ
อืม ยอด
นะของสมุทรสาครมาเยอะ
อืม
กล่องนี้อ่ะ เอาไป ไม่ต้องแพง นี่ เอาไปหมื่นสองพอ
เอาหมื่นสองครับกองนี้
อ่ะ หมดเนี้ยไปหมื่นสองพอ
ปูทวดงามมาก
ฮะ
ปูทวด เออ เอฟ ซี เฮียคิม
ครับ
ปิดหมื่นสอง
คุณอาทวี สวัสดีนะ
สวัสดีครับพี่ทวี นี่พี่ทวีกับเฮียคิมนะ
อืม
ก็ชอบพระ แม่กองเหมือนอามหาชัยเหมือนกันเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า ผมว่าบานเดียวก็เฟี้ยวแล้ว
ใช่โอ้โห
นี่ อันนี้
ทอง
รูปหลวงปู่ทองวราชโยธา
ผู้ทองราชโยธา โอ้โห ไวมากครับพี่ทวีลูกพ่อทองราชโยธา
อ่ารูปปู่ทองราชโยธา
ยอด
แล้วรูปบานเนี้ยต้องเสกโดยปู่เผือกวัดกิ่งแก้วด้วย
ใช่ผู้เพื่อเป็นสิทธิ์
เพราะปู่เผือกเป็นศิษย์ปู่ทองวราชโยธาไง นี่รูปปู่ทองวราชโยธานะครับเอาเหรียญสร้างชาติอันนี้แท้อยู่แล้วสบายใจได้รูปพ่อแพร นี่ อันนี้รูปหลวงพ่ออะไรต้องไปหานะ สักยันต์ นี่สามแถวที่แขนด้วย ต้องไปหาต้องไปหาว่าหลวงพ่ออะไร
รับพัดยศด้วย
อ่าเนี่ยรับพัดยศพระครูด้วย
โอ้โห
นี่อันนี้รูปพ่อแพร
ใช่
เหรียญวัดปราสาท นี่เหรียญปู่ทวดหลังสมเด็จโตวัดปราสาทบุญญาวาสสวยๆเป็นหมื่นนะครับพ่อแดงโหนี่ โอ้โห พ่อจง
ขาวปูนะปูขาวนะหนองบัวชัยนาท
อ่า นะครับนี่พี่ทวีครับ พ่อแดงนี่ครบบล็อกเลยนะ
ใช่โอ้โห
พ่อจง
ตระกูลโจอ่าใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ก็มืดแล้ว
ใช่ครับ
นี่คุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้อ่ะ
อ่า
นี่อันนี้สิงห์พ่อหอม
อืม
อ่ะนี่อาจารย์ฟั่นกะไหลทอง
ปูนะหนองบัวชัยนาทอ๋อ
ปู่นะอ่าปู่นะหนองบัวชัยนาท
โอ้เยอะมาก พ่อลีพ่อเคน
นี่ อย่างเยอะปู่คงโพทอง
มีคนบอกว่าพระปิดตาวัดเครือวันนั้นโด่งดังที่จริงแล้วเป็นพระประหลัดพันเป็นผู้สร้างจริงไหม
อาจารย์ฟั่น อ่าเขาเรียกเขามาเรียกพระ เขาเรียก เอ้ยประหลัดผันหรืออุปชาถันเอาให้แน่
อืมนั่นอะไรไหมก็คือเราเนี่ย
ลง อ่า
ไปอืม
ไม่เป็นไรเขาว่าเนี่ยแต่เราก็ต้องพิสูจน์ไง
อืม
นะครับแต่พี่ว่าจริงไหมล่ะเพราะจวน โอปู่ทวด
แต่ละทีนี่เด็ด
อ่ะไม่ไม่ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับปู่ทวด
สุกมาอีก
ปู่ทวดปู่ทวด
คุ้มมากขออีก
ก็ถ้าไม่คุ้มอ่ะเขาคงไม่ปิดกันทุกค่ำคืน นี่
หลวงปู่ทองเท่าไหร่ครับ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วครับคุณอาตวีได้ไปแล้ว
โอ้นี่
ลูกปู่ทองบานเดียวก็จะมือแล้วครับ
ก็
พอกบทันเก่งมาก
นี่อีกล่ะนะปู่ทวดอีกธรรมเจดีย์นิมิต
โอเคโอเคโอเคแทงยู
อันนี้อันนี้ล็อกเก็ตใครอ่ะ ถ้าเป็นล็อกเก็ตครูบาบุญชุ่มนี่เล่นเลยนะ
ใช่ครับมาลงเลย
ที่ที่อันนี้ที่ห่อไว้อีกให้เห็นให้หมด สบายใจไทยแลนด์แท้ทุกองค์ นี่อ่ะอันนี้เป็นของ นะฮะ พี่ทวีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ขอศึกษาก่อนนอนด้วยคนจ้า
อ่านะครับ
คุ้มสุดครับหนึ่งสองอยากได้อีกสุ่มไม้อีกพี่ผอ
ไม่หมดแค่นั้นนะสิแบงค์ หมื่นสองนี้ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงนะอ่ะพี่ทวีขอโอเคโอเคโอเคให้ผมหน่อย
กดมาแล้ว
กดมาแล้ว
ทำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แทงยูด้วย
โถขวัญถุงพ่อเอีย <laughs> ผมบอกแล้วพ่อหรือเปล่าเพราะว่ามันยัดยางไว้ดีไง
หนัก ใช่
หนังยางที่รัดมาแลมาตรฐานเนี่ย
โหโคตรจะคุ้ม
อ่าก็คือหนังยางที่รัดแลมาตรฐานไง
ใช่ครับ
อ้าว อันนี้รัดสองเส้นเลยมันจะมาตรฐานกว่าเก่าไหมเนี่ย อ่าอันนี้รัดสองเส้นเลยเนี่ย
เอาแล้ว ไม่ให้หลุดเลยพี่
ฮะ
ไม่ให้หลุดเลยพี่ เอาเท่าไหร่พี่กองนี้
คือเราต้องเข้าใจว่าคนเก็บพระเนี่ย ถูกป่ะถ้าอะไรแบบพระย่อยๆเขาก็จะไม่มัดดี
ใช่ สวัสดีครับพี่เพชรพยาธรเพชรดำ
ครับ
แชร์ให้แล้วครับ
ครับผมอ่ะกล่องนี้ เปิดไม่เปิด ไม่เปิดเดี๋ยวช็อก
ไม่
เงียบหน่อยพี่
แฟบสบู่ยาสีฟัน กล่องนี้เอาแบบง่ายๆเลยกล่องนี้ เอาไป หมื่นเดียวพอ
เอาหมื่นเดียว
ผมเห็นแล้วเนี่ยผมให้เนี่ย แม้กระทั่งผมเห็นพระแล้วผมไม่เคยตีแพงเลยเพื่อนๆ
ปิดหนึ่งหมื่น คุณอาทวี
เอางี้ก่อนว่า
โอ้พี่สำเริงไม่ทันนะครับ
เอางี้ก่อนเดี๋ยวต้องเคลียร์เรื่องพี่ทวีก่อน วันเนี้ยผมอะ มาที่ ประจวบใช่ป่ะ
ครับ
ผมก็มีโอกาส เปิดดู YouTube นี่แหละเพราะว่าแอดมินมันก็จะคอยบอกไง
อืม อืม
มีอะไรที่สงสัยก็ส่งมาถาม ผมไม่อ่านในคอมเมนต์ YouTube ก็บอกว่า อ่ สังเกตว่า จะให้ความสำคัญกับคือจะเอาใจพี่ทวี
อืม
อ่ามีคอมเมนต์นะใน YouTube ว่าเอาใจพี่ทวี
อืม
อ่าผมก็อยากจะบอกว่า ถ้าเมื่อก่อนนะคนคิดว่าพี่ทวีเป็นหน้าม้า
อืม จริงพี่
หรือใครคิดว่าพี่ YouTube เป็นหน้าม้า
อืม
พี่ปีราชเป็นหน้าม้า
อืม
หรืออะไรแล้วแต่สุดท้าย มาเจอกันในในตลาดวันพุธหมด
ใช่
ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับพี่ๆไม่ใช่ว่าให้ความสำคัญกับพี่ทวีหรอกสำคัญทุกคนแต่พี่ทวีเน็ตเขาเร็วไง <laughs> คือถ้าเป็นชื่อคนอื่นน่ะที่ขึ้นมาได้ก็ต้องให้ทุกคนตามเน็ตที่เร็วหมดครับแต่ที่เราอ่านชื่อพี่ทวีบ่อยก็ว่าเพราะพี่ทวีเขาเร็วกว่าเขาไง
ใช่ เน็ตเขาเร็วจริงพี่ พี่คิมบอกว่าลูกชายพี่ทวีเป็นเพื่อนผม
อ่านี่พี่กินนนทวกนะครับก็บอกแล้วว่า นะอยู่ใกล้ๆกันนะนะพี่ทวีกับนะเฮียคิม
พี่กัปตันบอกว่าพี่ทวีตัวจริงท่านหล่อมากนะคะผมกัปตันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ใช่ครับ นี่ อ้าวพอเต๋ขวัญถุง พอเต๋
แล้ว
พอเงิน โอ้โห นี่ อันนี้ต้องสิทธิ์เพราะดิ่งนะ และเนื้อเงินด้วย พี่ทวี ยาท่านตู่พ่อชิดมหาธาตุ แม่พอยังครับ รูปหล่อพ่อเดิม พ่อน้อยสร้าง นี่ ตุ๊กตาวันละครั้ง ถ้าพี่ทวีโอเคปิดโอเคโอเคโอเคกดโอเคให้ผมหน่อย นะฮะ กิ่งเนื้อเงิน โอ้ขายใครแซวอีกไอเป็นแอดมินหัวเราะใจไม่แซวอะไร
พี่กัปตันทวัฒน์บอกว่าส่วนผมหัวล้านขอหล่อน้อยกว่าหน่อยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ชอบครับไอดอลนักสะสมผมเลย
อ่านี่ครูบาศรีวิชัยแต่จะมีเก๊อยู่เหรียญหนึ่งนะในถาดเนี้ย
อืม
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยจะเก๊เหรียญหนึ่ง
อืม
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยคือตรงเนี้ยแท้ทั้งหมด
อ๋อ พอเชย
แล้วตอนนี้เหรียญขวัญถุงหาไม่ได้แล้วด้วยแต่ผมเห็นว่าเหรียญเนี้ยจะเก๊เหรียญหนึ่ง
อืม
คือแม้เปิดกล่องมาผมไม่เห็นพระเลยพี่เชื่อไหม
อืม
ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ยผมมองสายตาแวบหนึ่งผมยังรู้เลยว่าอาจจะเก๊แต่เก๊จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ แค่เอาชื่อนามสกุลพี่ทวีหาใน Google ก็จะไม่คิดแบบนี้แน่ครับ
ครับ
พี่ทวีกดมาให้เจ็ดโอเคค่ะ
อ่าขอบคุณครับถ้าเหรียญนี้แท้เหรียญเดียวก็ต้องมีสองหมื่นกว่าสภาพนี้ อ่าเห็นเห็นเห็นรอยถอดซิลิโคนหลังหลังหูเหรียญไหม
อืม อืม อ๋อ
นะครับโอ้ อันอื่นน่ะแท้หมดอยู่แล้วแต่มีเหรียญหลักเมืองราชบุรีเพราะสีของเหรียญน่ะ นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่พระก่อนปีสองพันห้าร้อย วันนี้เป็นเก๊ดีด้วย นี่พี่ทวีขอขอเอาไว้สอนอกมันเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าแท้แล้วแล้วดึงไว้อีกหายไปหมดเลยอ่ะอันนี้เอาเอาเมจิเขียนว่า ไม่แท้นะลูกเขียนให้พี่ทวีด้วย
อ่า ครับ โอ้
ถ้าเด็ดก็จะเป็นแบบบ้านๆเลยนะ
ขอบ โอ้
เนี่ยถุง
ขอบคุณพี่พี่อาจารย์โอที่ให้ผมไว้ศึกษา
ครับ ถุงเนี้ยผมซื้อมาสองหมื่น
อ่า
แต่ผมอะ ผมจำได้เลยพระถุงเนี้ย
อืม
ผมเอาออกไปหนึ่งอย่างหยิบกระป๋องข้างในมาสิลูกกระป๋องมาแหละในมือหนูแล้วแหละเนี่ยอันเนี้ยอยู่ด้วยกัน ผมเอาขวดเนี้ยออกเพราะอะไรเปล่าเพราะปิดฝากล่องไม่ได้
เพราะอะไรพี่ ใช่ อ๋อ
นี่ผมเอาฝาขวดเนี้ยออกขวดอันนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันผมเอาเฉพาะในถุงเนี้ย
อืม
สองหมื่น โดยที่ผมไม่ให้ขวดอันนี้
อืม
เปิดมาไม่คุ้มไม่ต้องเอาไป
ไม่คุ้มไม่ต้องเอาไปด้วยนี่
อ่านะครับ
แล้วกันเกิด
เปิดมาไม่คุ้มไม่ต้องเอาไปถุงเนี้ย
ปิดสองหมื่นคุณอาทว
โอ้โหีพี่ทวีปิดหมดอ่ะ
โอ้พี่กัปตันไม่ทันพี่ภาสกรไม่ทันนะครับ
เพราะผมจำได้ว่า แค่ปิดตา องค์เดียวก็เกินแล้ววันนั้นน่ะที่ผมซื้อ ถุงเนี้ยสองหมื่นเพราะปิดตาองค์เดียว นี่ นะครับแล้วปิดตาเนี่ยห่อกับนี่ถุงผ้าเก่ามาเลย
อืมโอ้โห กึกเลยพี่
อันนี้กองกระสาบแสดงว่าอันนี้เป็นถุงที่ใส่เหรียญมา
ใช่ครับ
นะครับแล้วนี่
เออ
โอ้โหนี่
เก่าจริงเก่าจริงด้วย
สมเด็จเก้าห้าแล้วจานนาชาลิติ
อืมเพิ่งเคยเห็น
อันนี้ตาแผ่นดินอันนี้จานนาชาลิติเลี่ยมเก่ากึก นะครับ
โอ้ใจไปสิวลีเลยพี่
อ่าหัวใจพระศิวลีเสื้อยัน
ขอชมไฮไลท์วันนี้อ่ะสักครู่นะครับ
เพื่อนๆจะเห็นว่าเสื้อยันเนี่ยเห็นรอยเย็บไหม เนี่ยรอยเย็บคดไปคดมานี่คือเย็บมือ
ใช่
ถ้าเป็นรอยเย็บมือผ้าลงแป้งมันแบบนี้เก่าแน่นอน
เก่า อืม
อย่านะ นี่ครับเสื้อยัน นี่เสื้อตัวนี้จะเพราะเปลี่ยนวัดใต้อะดิ เนี่ยเนี่ยยันรองหมวกเพราะเปลี่ยนวัดใต้นี่เสื้อยันเพราะเปลี่ยนวัดใต้นะครับ
ใช่พี่
เนี่ยเสื้อยันหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้
อืม
โอ้นี่บ้านนี้พี่ทวี
วันนี้สุดๆเลยครับมันตั้งแต่ต้นไร รอไฮไลท์เลย
เสื้อยันเพราะเปลี่ยนวัดใต้สมบูรณ์ด้วย
สิ
ไม่ได้หมดเท่านี้แบงค์เอ้ย
ชุดอินโดจีน
นี่ดูครับเหรียญพ่อเอีย
อือหือพอเอียบ้านด้านโอ้ดูง่าย
โอ้โห นี่
เอาเมาเมามาอีกลงสนามมาสักครู่นะครับพี่
นี่
โอ้นี่บี้กัน
ไหมแบบนี้ต้องพอหยอดไว้แก้วเจริญ
ใช่ครับวิชาใหม่ พอยอด
เฮ้ยพ่อเอียใส่ซองให้ลูกสวยมาก นี่พี่ทวีเนี่ยต้องใส่ซองไม่อยากให้โดนมือครับเพราะสวยมาก
พอเอียสวยกริบ
พ่อพิมพ์อะไรหุบประกัน
อือหือพ่อพิมพ์มาอะไรด้วย
นี่ อ้าวเหรียญปีสุดสามถ้าไม่ผดนี่สบายเลย
มีคนอีกเป็นเรื่องเลย
ถ้าไม่ผดนี่เป็นเรื่องเลยถ้าเหรียญผดย้อนยุคนี่ครับ
อืม
เหรียญอ่าหลวงพ่อผาง
พอผ่าน
เนี่ยแท้ทั้งหมดนะครับโอ้พี่ทวีเดี๋ยวผมดึงถุงนี้ออกมาก่อน
พอเอียสวยกริบ
พระเอียสวยมาก หลวงพ่อเขียว วัดบางแคน้อยสมุทรสงครามอ่ะนี่
ทีเด็ดมาเลยครับ
ผมว่านี่ก็เด็ดไม่รู้จะเด็ดยังไงแล้วนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ประจำวันหลวงปู่ใจวัดเสด็จป่ะเนี่ยพระประจำวันหลวงปู่ใจวัดเสด็จ
อืม
พอเนื่อง เปลี่ยนมาเนื่อง
อือหือพอเนื่องจุฬามณีครับพี่
พอเนื่องปีหนึ่งแปด
โอ้คุ้มเลยครับทั้งเยอะทั้งเด็ดดวง
อ๋อกุมาร ไอ้เจ้าน็อตยังแบ่งองค์ละหมื่นฟ้าเลย
โอ้
แล้วกี่องค์เนี่ย
พระคุณ กี่องค์เนาะพี่ โอ้โห
พี่ทวี
โอ้โหแจ็คพอตแตก
ต้อง ต้องมาสักแปดโอเคแล้วงานนี้ครับ
ตอกขอแปดโอเคครับคุณอาทวี
นั่งนับกันเพลินแล้วเนี่ย
แจ็คพอตแตก
แจ็คพอแตกโอ้ข้างล่างบานเลยก็เนี่ยเราไม่ได้ดูข้างล่างไง
ใช่ คุ้มเลยคุ้มเลยทั้งเยอะทั้งเด็ดดวง
โอ้โหนี่ ไปอยู่ข้างล่างอย่างเยอะครับ นี่ว่านจำปาสัก
อุมารหลักหมื่น โอ้ไม่คิด
กุมานี่กุมานี่โอ้แล้วสององค์สององค์ก็เกินแล้ว
สองผมก็ทะลุแล้วพี่
ถ้ารู้แล้วแล้วกุมารมาผิดเนี่ยผมไม่ขายด้วยมีแต่เจ้าแบงค์มาขอพี่ขอให้รายการผมตื่นเต้นหน่อย
โอ้โห ใช่
ชุดนี้หลวงพ่อสนิทลำบัวลอยหมดเลยครับ
พี่ทวีบอกช้ำใจแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ฮะ ถุงนี้เท่าไหร่นะ
ถุงนี้สองหมื่นครับ
สอง กวักพอเดิม
พี่ทวีกดโอเคมาให้สิบโอเคเลย
ฮะ โอ้โหนี่แพ็คดีๆเลยแบงค์อยากจะกรีด
มีอะไร
ฮะ
มีอะไร
มีอะไร
เตรียมแล้ว
เพราะว่าเห็นเหมือนสายแหวนพี่รอด
ผมม่วงแล้วพี่ อืม เอาแล้วเพิ่งรู้เก่าไหม
อันนี้สายเชือกคาดเอว
อืม อืม
อ่ะพี่ทวีผมไม่กล้าดูต่อแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่า เพื่อนๆว่าคุ้มไหมพิมพ์ให้หน่อย
หกท่วมโอเคแทงโย
ไม่กล้าหรือลงไปลึกกว่านี้ พอพอพอยิ่งลึกก็ยิ่งเจอหลวงพ่อเกษมพร้อมสายสิญจน์
ใช่
ยิ่งล้วงก็ยิ่งยิ่งลึกก็ยิ่งเจอเอา ผลตอบแทนของ ความไว้ใจ อ่าผลตอบแทนของความไว้ใจ โอกาสแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอันนี้แพ็คนี้รูปแล้วฮะ
ดูครับผมดูด้วย
อ่า
พี่คุณพี่ทวีบอกดูครับผมดูด้วย
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะครับอันนี้มาไกลแต่สบายใจได้ครับมั่นใจเลยว่านะฮะทุกองค์ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่องค์เดียว นะครับความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญนึงบอกว่าโอกาสแบบนี้ผู้ที่จะได้ครอบครองมาก็คือผู้ที่เชื่อใจ ผมว่าน่าจะเป็นรายการไม่กี่รายการในประเทศไทยที่เห็นแม้แค่ถุงแล้วมีแฟนเพจกล้าที่จะปิดใส่ราคา นะครับโอ้โหว่าไม่ตกลง เสื้อยันเขาเปลี่ยนวัดใต้อะนะครับอันนี้เดี๋ยวหนูเรียงถ่ายรูปนะบนโต๊ะนู้นก็ได้ลูก